สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานเข้า ประยุทธ์ซวยแล้ว เด็กเศรษฐกิจไทยลั่นแรงธรรมนัสคือม้าเมืองทรอย ที่จะล้มประยุทธ์ ถ้าล้มได้ เฮกันทั้งแผ่นดินแน่ นายเมธี อมรวุฒิกุล อดีตดาราเสื้อแดง สมาชิกพรรคเศรษฐกิจไทย ที่มีพลเอกวิทย์ เทพหัสดิน ณ อยุธยา หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทย ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า สส.พะเยา เป็นเลขาธิการพรรค และจะลงสมัครสส.สมุทรปราการ ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กโดยได้ระบุว่า ก็เฮีย รักของเฮียแบบนี้ไม่เคยเปลี่ยน เงินเท่าไหร่ เฮียก็ไม่ขาย ขู่เท่าไหร่ เฮียก็ไม่กลัว 8 ปีมาแล้ว ใครมีโอกาสล้มยุทธมากที่สุด มันคือตัวปัญหาเอามันออกก่อน พฤษภาคมนี้ล้มได้ เฮทั้งแผ่นดิน ล้มไม่ได้ เป็นทาสไปอีก 15 ปี ใครกลัวประยุทธ์ก็ถอยไป เลิกเป็นเพื่อนกับเฮียได้เลย เฮียจะทำทุกวิถีทาง ล้มมันให้ได้ ใครเห็นด้วยมา ใครกลัวถอยไป เฮียของจริง ไม่งั้นพี่แดง ไม่ให้อยู่ข้างกายหรอก อย่ารู้วีรกรรมใต้ดิน เฮียกับเสแดง ปะเฮียจะเล่าให้ฟัง ก่อนหน้านั้นนายเมธีได้โพสต์ด้วยว่า เฮียล้มประยุทธ์ได้ อย่ามาขอรักเฮียล่ะ ทางเดียวที่จะล้มประยุทธ์ได้คือธรรมนัส ธรรมนัสคือม้าเมืองทรอย และต้องปีนี้เท่านั้น เฮียเดิมพันศึกครั้งนี้ด้วยชีวิต คิดไม่ได้ก็ถอยไป เลิกเป็นเพื่อนจบ คิดได้ก็เลือกเฮียนะ เฮียจะช่วยเด็กๆ ช่วยประชาชน โดยก่อนหน้านี้ นายเมธี อมรวุฒิกุลหรือเก่ง อดีตสมาชิกแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.ได้เดินทางเข้าร่วมประชุมใหญ่วิสามัญของพรรคเศรษฐกิจไทย นัดแรกกับพรรคเศรษฐกิจไทย โดยให้สัมภาษณ์ถึงสาเหตุที่มาร่วมงานกับพรรคเศรษฐกิจไทยว่า หลังจากที่ได้พูดคุยกับร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า เลขาธิการพรรคเศรษฐกิจไทย และนายบุญสิงห์วรินทร์รักษ์ถึงแนวทางและนโยบายของพรรค ตนเองก็สนใจโดยเฉพาะ 3 นโยบายที่ต้องการแก้ปัญหาปากท้องของประชาชน และต้องการขับไล่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตนเอง จึงตัดสินใจมาร่วมงานกับพรรคทันทีเพราะเห็นว่า ปัญหาของประเทศที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ต้นตอก็คือพลเอกประยุทธ์ หากพลเอกประยุทธ์ออกไป ปัญหาทุกอย่างในประเทศก็จะดีขึ้น นายเมธียังกล่าวอีกว่าตนเองไม่ได้ยึดติดกับกลุ่มไหน พร้อมทำงานร่วมได้กับทุกคน ขอแต่มีอุดมการณ์เดียวกัน และพรรคนั้นต้องยึดผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้ง ก่อนหน้านี้ตนเองก็เคยสนับสนุนพรรคเพื่อไทย และก่อนออกมาก็พูดคุยกับผู้ใหญ่ในพรรคให้เข้าใจแล้ว สำหรับอนาคตทางการเมืองในพรรคเศรษฐกิจไทย จะส่งตนเองสมัครในฐานะว่าที่ผู้สมัครสสสมุทรปราการเขต 8 เป็นเขตที่เพิ่มขึ้น งานนี้มีหนาวแน่ กูรูคนดัง เตือนพวกรุมถล่ม อุ๊งอิ๊ง ระวัง แลนสไลด์ครั้งใหญ่ ชี้อุ๊งอิ๊งเหนือกว่ายิ่งลักษณ์ร้อยเท่า โดยเมื่อวันที่ 23 มีนาคม ปี 2565 นายไพศาลพืชมงคล นักกฎหมายได้โพสต์ข้อความ ผ่านทางเพจเฟซบุ๊กไพศาลพืชมงคล โดยได้ระบุว่า หวาดเสียว 1. ปรากฏการณ์ของอุ๊งอิ๊ง ครั้งปฐมฤกษ์ที่อุดรธานี สะเทือนสถานการเมืองไทย ขณะนี้3พรรคใหญ่ ยกเว้นพรรคประชาธิปัตย์ แสดงท่าทีว่าสามารถร่วมมือกับพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลได้ ความกระเพื่อมสถานทางการเมืองนี้ทำให้คนบางกลุ่มขวัญผวา ดุจดังกระต่าย ได้ยินเสียงฟ้าร้อง แห่กันออกมาถล่มอุ๊งอิ๊งกันใหญ่ ทั้งๆที่อุ๊งอิ๊งยังไม่ได้กระทำการใดๆ ในการบริหารบ้านเมืองเลย 2. การถล่มโดยวิธีตั้งคำถามหลายรูปแบบนั้นน่าหวาดเสียว เพราะถ้าอุ๊งอิ๊งตอบว่าตั้งแต่เป็นนักเรียนจนถึงวันนี้ 18 ปีมาแล้ว คำถามเหล่านี้พวกคุณยังหาคำตอบไม่ได้อีกหรือ ให้ไปหาคำตอบจากประชาชนสิ ว่าประชาชนเขาตอบคำถามเหล่านี้อย่างไร ถ้าอุ๊งอิ๊งตอบอย่างนี้จะไม่เสียผู้เสียคนเสียหัวงอก หัวดำกันเป็นแถวดอกหรือ เพราะ 18 ปีมานี้ประชาชนตอบคำถามนี้ไปแล้ว 5 ครั้ง อย่าทำเป็นเล่นไป และจะได้เห็นสภาพการแลนสไลด์ครั้งใหญ่ ยิ่งกว่าสมัยยิ่งลักษณ์ ไปศึกษาบทเรียนครั้งเปิดตัวคุณยิ่งลักษณ์ดูสิว่าถล่มกันอย่างไร จนกระแสพลิกกลับทำให้คุณยิ่งลักษณ์ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งท่วมท้น ขอบอกให้คนทั้งหลายที่ยังไม่รู้จักอุ๊งอิ๊งว่าอุ๊งอิ๊งนี้เหนือกว่าคุณยิ่งลักษณ์ร้อยเท่า เรมโบอีสานเตือนอุ๊งอิ๊งอย่าหลงเชื่อพ่ออากำลังผลักชีวิตลงสู่เหว จุดจบไม่สวย โดยก่อนหน้านี้นายเสกสกล อัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงกรณีที่พรรคเพื่อไทย ตั้งนางสาวแพทองธารชินวัตรหรืออุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยหาสมาชิกพรรคสู่เป้าหมายชนะเลือกตั้งแลนด์สไลด์ประกาศต้านรัฐประหารว่าที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยคงทราบดีว่าไม่สามารถที่จะกอบกู้คะแนนนิยมจากประชาชนได้จึงอาศัยคนในตระกูลชินวัตรหวังมีคะแนนเสียงเพิ่มมากขึ้น ส่วนที่ประกาศจะชนะการเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์ตนเองมองว่าเป็นเรื่องที่ยากเพราะประชาชนรู้พฤติกรรมของพรรคเพื่อไทยเป็นอย่างดีทำตัวเป็นฝ่ายค้านมุ่งแต่ช่วยเหลือพ่อและอาของนางสาวแพทองธารให้พ้นผิดกลับประเทศไทยซึ่งประชาชนไม่ได้ประโยชน์อะไรจากพรรคเพื่อไทยเลย นายเสกสกลยังระบุว่าที่น้องอุ๊งอิ๊งบอก จะจัดตั้งรัฐบาลให้ได้และระบบเผด็จการต้องหมดไปนั้นอยากจะทำความเข้าใจใหม่ว่าหากหมายถึงนายกประยุทธ์ จันทร์โอชายืนยันว่ามาถูกต้องตามกติกาทุกอย่างอีกทั้งนายกประยุทธ์คนนี้แหละที่เข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน ที่อาของน้องอุ๊งอิ๊งสร้างไว้และนายกประยุทธ์คนนี้ยังเป็นคนที่แก้ไขปัญหาพัฒนาประเทศมากมายให้กับประเทศมาจนดีขึ้นจนถึงทุกวันนี้ซึ่งแตกต่างจากพ่อและอาของน้องอุ๊งอิ๊งมากที่บริหารประเทศจนกลายเป็นนักโทษหนีคดีไปอยู่ต่างประเทศ น้องอุ๊งอิ๊งยังไม่เข้าใจความหมายระบอบเผด็จการรัฐสภาที่พ่อทักษิณชินวัตรและคุณอายิ่งลักษณ์ชินวัตรเคยใช้บังคับสสมาแล้วถ้ามีโอกาสตนอยากจะได้นำเสนออธิบายให้น้องอุ๊งอิ๊งฟังอย่างเข้าใจชัดแจ้งว่าพฤติกรรมเสียงข้างมากลากไปโดยไม่ฟังเสียงข้างน้อยออกกฎหมายเพื่อประโยชน์ตัวเองและครอบครัวคุณพ่อและคุณอาใช้วิธีการอย่างไร จะได้เล่าสู่น้องอุ๊งอิ๊งฟังอย่างละเอียด ฝากเตือนสติน้องอุ๊งอิ๊งกลับไปคิดทบทวนเอาเองยังไม่สายเกินแก้ที่จะตัดสินใจยุติบทบาททางการเมืองโดยการตัดสินใจไม่เดินตามเส้นทางคดีโกงเหมือนคุณพ่อและคุณอาที่แนะนำน้องอุ๊งอิ๊งเพราะเส้นทางนี้เป็นเส้นทางชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวผลักดันน้องอุ๊งอิ๊งเดินลงสู่เหวลึกเหวนรกชัดๆนายเสกสกลกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ สยามรัฐเดลินิวส์ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ